ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รับโชคสองเด้งสามราศี บนดินใต้ดิน มีโชคใหญ่มากองอยู่ตรงหน้า เตรียมยิ้มหน้าบาน รับทรัพย์หลักล้าน อันดับหนึ่ง ชาวราศีพิจิก ด้านการงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เนื่องจากผลงานที่ผ่านมาของคุณ โดดเด่นเตะตากรรมการอย่างมาก จึงทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆ ซึ่งเป็นหน้าเป็นตาขององค์กร แล้วคุณจะทำมันได้ดีเยี่ยม ธุรกิจการค้าการขาย หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สถานการณ์ทางการเงินถึงขั้นร่ำรวย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถูกหวยรางวัลใหญ่ หลังจากนี้มีแววเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง อันดับสอง ชาวราศีมังกร ราศีมังกร การงานค่อนข้างโดดเด่น สำหรับใครที่ทำงานอยู่ในองค์กร หรือมีโอกาสที่ทำงานประจำแล้วก็จะมีสิทธิ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนเจ้าของกิจการ หรือคนที่ทำธุรกิจอยู่นั้น เรียกได้ว่าเป็นข่าวดี ธุรกิจของคุณจะได้รับการขยับขยายกิจการ และมีความเติบโตมากยิ่งขึ้น เงินหมุนเวียนดี สถานการณ์ทางการเงิน ถือว่าร่ำรวยสุดๆ เงินไหลนองทองไหลมาเรื่อยๆ อันดับสาม ชาวราศีตุล ราศีตุลเรียกได้ว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายลดลง มีแต่รายได้ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เพราะฉะนั้นใครที่คิดเครียดเรื่องการเงิน ขอให้หายเครียด ดวงชะตาของคุณจะปังสุดๆ มีโอกาสรับทรัพย์หลากหลายช่องทาง โดยเฉพาะช่องทางในการทำมาค้าขายปีนี้ บอกเลยว่าดวงดีสุดๆ ประสบความสำเร็จเกินคาด และมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี และมีไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน กิจการงานใดที่ทำอยู่ บอกเลยว่าปังสุดๆ มีสิทธิ์เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่ เงินแสนเงินล้าน อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว สำหรับชาวราศีตุลไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ